เอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวสิงห์สิพายามบ่วงแต่ว่าตอนใส่บ่ได้บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกเอาเบิ่งตอนยามโลดไปนำกัน พุ่นเพิ่นว่าแล่นยาวๆอยู่ พุ่นโอ้ ไปเบิ่งบ่วงเฮา
ตั้งอย่างนี้วะ
ใส่ใส่ เกือกไปนี่บ่ อ้าวหลังแหลกแหกหมาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ อู
นับโส้
มันตายมันตายแล้ว โอ้แสดงว่าตีตะเว้นเพิ่นนี่ งามงามเลยพี่น้อง โอ้ย
พูดดังหนึ่ง
ฮะเอ้าทางนั้นก็ถืออยู่เลยพี่น้อง โอ้ตัวงามขนาดเลย เอ๊ะมึงไง เห็นบ่พี่น้องนั่น งามๆเลย ฮะ โอ้ยสามตัวเลยพี่น้องเลี้ยงเลยนี่ตายตัวนี้ แหมถือเลี้ยงกันเลยพี่น้องสามตัวเลย
พุ่นตัวหนึ่งกุ้งจุ้งอยู่พุ่น
พุ่นเอาตัวที่สี่พี่น้องบ่ได้ตัดต่อเลยเด้อนี่พุ่น เลี้ยงเขี้ยวเลยพุ่นตัวที่สี่พี่น้องพุ่น โอ้ย สี่ตัวติดกันเลย ยังหนูน้อยโอ้ยหนูน้อยเขารถ ปล่อยไปมันไปกินเขาก็เจ้า <coughs> ว่าหนูหน่อยพี่น้อง ไปให้ยางมึง ไปเรื่อยๆช่วงนี้น้ำก็หลายพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมทั้งกรุงเทพก็ได้ให้หน้านี่น้ำท่วมเบิดนี่จังว่าหนูนี่ขึ้นคู่ขึ้น นั่นน่ะโอ้บ่ปั๊บก็ถืออีกแล้วพี่น้องนั่นเอ้ยตัวงามบ่มึงเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่นั่น ถืออีกแล้วถืออีกแล้วไปมึงเรื่อยๆพี่น้องโอ้เพิ่นนี่แฮงถือแล้วง่อยเลยพี่น้องนี่ง่อยทั้งต้นไม้เลยเห็นบ่ ป๊าดตัวงามมากเนาะมึงเนี่ย นั่นน่ะจนพันลุ่มอุ้มเลยพี่น้อง โพดแล้วโพดแล้ว ใช่ล่ะถืออยู่ใช่ล่ะ โอ้นี่พี่น้องถืออีกแล้วหลังต่อมาพุ่น เพิ่นล่มบ่วงจน สิถือตะเว้นเตือบอยู่ดอกพุ่นน่ะบ่วงล่มเบิดเอาจัดการ โอ้ถืออีกแล้วพี่น้องเหมือนแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดเนี่ย ย่างมาเลี้ยงหลังเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้แม่นแล้วบ่ครับ ใช่ล่ะ กุ้งจุงเลย โอ้ นั่งทึ่งต้นไม้อีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วไปเบื้องหลังต่อไปกันนะมีอีกบ่ ใกล้เคียงกันเลยพี่น้องเอ้า ถืออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ ถือดีขนาดถือดีขนาดไทยละทั้งนั้นถืออีกบ่ เอาสองหลังเลี้ยง เดี๋ยวละเพิ่นว่าถือสามหลังเลี้ยงเลยพี่น้องนี่เสร็จละ เอาหนึ่งหลัง เนี่ยถือแล้วหนึ่งหลัง หลังสอง เดี๋ยวพี่น้องหลังสอง เห็นบ่ หลังที่สอง หลังที่สามพูดเลี้ยงเลยพี่น้อง อืมตัวตัวนี้เอ็ดเลียดเลย
กัดยางอยู่นะ
ฮะ
ที่นี้ครับ
โอ้เจ้าคือจะเก่งเลยนั่งกัดยางเลยเลย โอ้คักแท้คักแท้ คนไหนพี่น้องยืนห้องยองเลยคนนาวๆ ไปมาข้างหน้าอีกถืออีกบ่ โอ้ต่อเนื่องเลยพี่น้อง เอาวันนี้หนูน้อยวะ หนูน้อยหนูน้อยมาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีก แม่นหมองนี้ว่าแม่นติดสองเลยบ่พี่น้อง เอาหมองนี้ก็ติด หนึ่ง เอาให้เบิ่งน้ำกัน สองสามเลยพี่น้องมองเดียวนี่เนี่ย ตัวที่สองนี่ตัวที่สาม คน ติดติดกันเลย หนูแม่โพดโพ่ครับแก โอ้ใส่มาเงากล้วยก็สิบ่แม่นถืออีกหรอบ่พี่น้องเอา อยู่เงากล้วยก็ถือเป็นแปลนพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย อืม เอ้หลังนี้ล่มเลยพี่น้องนี่ล่มลงน้ำเลย โอ้เลี้ยงหลังเลยพี่น้องนี่ นั่น เลี้ยงหลังเลยติดกับปลากล้วยเพิ่นกำลังปลดเอาอยู่นายพรานเพิ่น เลี้ยงหลังเลย เลี้ยงกันเลยพี่น้องโลขางต้นกล้วยสามโตเลยเนี่ย อืม เนี่ยคืออีกเหรอ งามๆเลยครับ ตัวงาม ถัดต้นกล้วยมากระเถือกอีกคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย นั่นใส่ไปเท่าไรก็ถือเท่านั้นใส่ไปสี่หลังก็ถือสี่ตัวรถเนาะหนูก็ได้ โอ้ยกูได้ ถือว่าครับ กุ้งจุงโอ้ตัวงามพร้อมพี่น้องมึงเนี่ย แข็งเลยถือตะเวนขึ้นเลยบุ หลังต่อมาก็ถือครับแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด พลาดอันหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยถือมึงเนี่ย พันลุมอุ้มเลยพุ่นกัดหญ้ากัดหยังขาดพุ่นเอ้ยเสียดายพุ่น ขาดหลักเลย ขาดคอรอเลย หลังนี้ก็พาน เอาบ่พานพี่น้องถือ บ่ได้พานบ่ได้พานถืออยู่ รอบแรกเทพี่น้องพุ่นเบิ่งแน่พุ่นเทหม่องไฟพุ่นครับ
จนบอกว่าห้ามถือกติ
เออ
ห้ามถือห้ามถือ
พุ่นพุ่นพุ่นเทหม่องไฟเลยครับพุ่นพุ่น
บอกให้ห้ามถือกห้ามถือกติ
หม่องใกล้ๆเออพุ่นละพุ่นละครับเทพี่น้องพุ่นเบิ่งแน่รอบแรกเด้อพี่น้องนี่ พุ่น จังได้สิลกผลไหวพี่น้องมาลกซอยนี่เด้อ
พูนของลุงอ่างถังสีหนึ่งอยู่ในถัง
พุ่น อันนี้แค่ทีมเดียวเด้อพี่น้องนี่ อีกทีมหนึ่งอยู่พี่พุ่นน่ะสองทั้งสีพุ่นน่ะมันต้มทาละ นายพรานใหญ่เพิ่น พุ่น เพิ่นมาเฮ็ดถาแล้วสองทั้งสีแล้ว ก็ของหัวเก่ามา โหดแล้ว นี่แหละหมองอยู่หมองเศร้าพี่น้องเอ้ยหมองหาหนูก็ได้ ทีมงาน ทีมงานของเฮา นี่แหละหมองพักพิงมื้อนี้ เอามื้อนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผมมื้อนี้ละสำนีแล้วก่อน